อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม KP Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาถ่ายคลิปเกี่ยวกับของฝากจากญี่ปุ่นอีกแล้ว ซึ่งคลิปที่แล้วผมก็ทำไปหลายอย่างแล้ว สี่ห้า อย่าง วันนี้ผมก็จะทำเพิ่มอีกสามอย่างนะครับ มาเดินกันที่กล่องสีเขียวอย่างแรกเลยก็คือเป็นป๊อกกี้นะครับ เป็นยูบาริเมลอน เป็นจากฮอกไกโดนะครับ นี่ เป็นรูปฮอกไกโดนะครับ อืม ซึ่งกล่องนี้ก็เหมือนกับเป็นป๊อกกี้นะครับ แล้วก็มีไส้ที่เคลือบอยู่ครับ เคลือบที่แท่งๆเนี่ยครับ เป็น เนี่ยครับ เป็นเมลอนนะครับ จากฮอกไกโด อันนี้กล้องสั่นนิดนึงเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไอ้ขาตั้งกล้องนะครับ อันนี้เป็นตัว ทับลูกแล้วมันจะแข็งๆนิ่มๆนะครับ เหมือนเค้กมันไม่ถึงกับนิ่มนะครับ มันจะเป็นเออ ภาษาญี่ปุ่นมันเลยผมไม่รู้คืออะไร ก็อาจจะเป็นพวก เค้กครับคล้ายเค้กกับเป็น จะเรียกเค้กก็ไม่ใช่นะครับ อืม สุดท้ายนะครับ สุดท้ายนะครับ ผมก็ จะขอฝากว่า ถ้าใครอยากจะซื้อไอ้ป๊อกกี้นะครับ ผมก็จะขอมาเฉพาะเลย ไอ้เจ้าตัวป๊อกกี้เนี่ย เมื่อเรามองจากกล้องเนี่ย มันดูเล็กๆใช่ไหมครับ แต่เมื่อเทียบกับมือผมแล้วเนี่ย มันใหญ่มากนะครับ นี่ เห็นว่ามันยาวถึงขนาดนี้เลย อ่า นะครับ ผมก็จะขอฝากว่า ใครซื้อมาเนี่ยเรียกว่ามันเล็กๆเนี่ย แล้วมันกลัวจะจะลำบากอะก็ อย่าซื้อมาเยอะนะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายเลย ผมก็ขอฝากช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ เป็นช่อง KP Channel แล้วก็เพจ Facebook ของผมด้วย ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนแล้วกัน สั้นๆ สวัสดีครับ